สวัสดีครับ ผมเด็กชายวรภาส สุนันท์เลขที่สิบแปดครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบ ที เอ็ม ซี เรื่องตรรกศาสตร์ครับ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
ข้อสอบ ที เอ็ม ซี กำหนดให้นักเรียนสามคนได้แก่ T M และ C ทั้งสามคนใส่เสื้อสีแตกต่างกัน จากสีแดง น้ำเงิน และสีขาว ต่างกัน แดง น้ำเงิน ขาว ถ้าข้อความทั้งสามข้อความนี้มีเพียงข้อความเดียวที่เป็นจริง ข้อความเดียวที่เป็นจริง ข้อความที่หนึ่ง T ใส่เสื้อสีแดง ข้อความที่สอง M ไม่ใส่เสื้อสีแดง ข้อความที่สาม C ไม่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน แล้ว ที เอ็ม ซี แต่ละคนใส่เสื้อสีใดตามลำดับ สีใดบ้างตามลำดับ เราก็ลองแทนดูก็ได้ว่าถ้าหนึ่งเป็นจริงสองถ้าหนึ่งเป็นจริงสองกับสามก็จะเป็นเท็จใช่ไหมเพราะว่าโจทย์เขาบอกว่าข้อความมีเพียงข้อความเดียวที่เป็นจริง ถ้าหนึ่งเป็นจริง T ใส่เสื้อสีแดงก็แสดงว่าคนแรกอ่ะใส่สีแดง คนที่สองเขาบอกว่า M ไม่ใส่เสื้อสีแดง ก็แสดงว่า M อาจจะใส่เสื้อสีน้ำเงินหรือขาว น้ำเงินขาว แล้วก็ข้อสาม C ไม่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน ก็แสดงว่า C ใส่เสื้อสีแดง ไม่ก็ขาว ขาว โอ้ เดี๋ยว ไม่ใช่ อันนี้มัน M ไม่ใส่เสื้อสีแดง ถ้า ถ้า M ไม่ใส่เสื้อสีแดงเป็นเท็จ ก็แสดงว่า M ใส่เสื้อสีแดง มันจะ อัน อันแรกก็ไม่ใช่ อันแรกคือถ้า T ใส่เสื้อสีแดง ก็ เออ มันจะขัดแย้งกับอันแรก มัน อันเนี้ยคือโจทย์เขาบอกว่าใส่สีแตกต่างกัน ก็คือแดงน้ำเงินขาว แต่อันนี้มันแดงซ้ำกัน สองอัน เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ ไม่เป็นจริง แล้วเราก็ลองทำวิธีอื่นบ้าง อันที่สอง สมมุติอันที่สองเป็นจริง อันที่หนึ่งกับอันที่สามก็จะเป็นเท็จเหมือนกัน ถ้าอันที่หนึ่งเป็นเท็จก็คือ T ใส่เสื้อสีแดงก็แสดงว่า T อาจจะใส่เสื้อสีขาวหรือสีน้ำเงินก็ได้ น้ำเงิน ข้อความที่สอง T เอ้ย M ไม่ใส่เสื้อสีแดง ก็แสดงว่าอาจจะใส่เสื้อสีขาวก็ได้ น้ำเงินก็ได้ เพราะว่ามันเป็นจริง ข้อความที่สาม C ไม่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน แสดงว่าอันนี้ C ใส่เสื้อสีน้ำเงิน แล้ว ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองเนี่ย มัน ถ้าเป็นน้ำเงินแล้วใช่ปะมันก็เหลือแค่ขาวกับขาวซึ่งอันนี้มันมันเป็นได้ขาวกับเป็นขาวเหมือนกัน มันจะซ้ำกัน นะขาวกับขาวเพราะว่า M มัน อันนี้จริงก็คือ M ไม่ใส่เสื้อสีแดง ก็คือ อันนี้เลือกได้เฉพาะขาวกับน้ำเงินน้ำเงินหายแล้วอันนี้ก็เป็นได้เฉพาะขาว แล้วข้อที่หนึ่ง T ใส่เสื้อสีแดงใช่ไหมเป็นเท็จก็แสดงว่า T ไม่ได้ใส่เสื้อสีแดง ก็คือ T ใส่เสื้อขาวไม่ก็น้ำเงินน้ำเงินไปแล้วถ้าอันนี้ก็ขาวซ้ำกับอันเดิมเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้ เหลืออันสุดท้ายแล้ว ก็คืออันสุดท้ายเป็นจริง อันแรกเป็นเท็จใช่ไหม T ใส่เสื้อสีแดง เป็นเท็จ ก็แสดงว่า T ไม่ได้ใส่เสื้อสีแดงอาจจะใส่เสื้อสีน้ำเงินหรือขาว อันที่สอง M ไม่ได้ใส่เสื้อสีแดงเป็นเท็จ M ไม่ได้ใส่เสื้อสีแดงไม่จริงก็แสดงว่า M ใส่เสื้อสีแดง อันนี้ก็เป็นสีแดง แล้วอันสุดท้ายเป็นจริงก็คือ C ไม่ได้ใส่เสื้อสีน้ำเงิน ไม่ได้ใส่เสื้อสีน้ำเงินก็แสดงว่าอาจจะใส่ เสื้อสีแดง หรือไม่ก็สีขาว อันนี้คือแดงตัดออกเพราะว่า F ใส่เสื้อสีแดงแล้วและโจทย์เขาบอกว่าให้ใส่สีต่างกัน อันนี้เป็นแดงขาวและอันนี้ ขาว คนสุดท้ายใส่ไปแล้วก็เหลือน้ำเงิน โจทย์ถามว่าแต่ละคนใส่เสื้อสีใดบ้างตามลำดับ T ใส่เสื้อสีน้ำเงิน M ใส่เสื้อสีแดง และ C ใส่เสื้อสีขาว ตามลำดับเลย
ขอบคุณที่ตั้งใจรับชมรับฟังครับ